เขื่อนหลายๆแห่งในความรับผิดชอบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นการสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ในด้านการเกษตรและการชลประทานเป็นหลัก นอกจากนั้นยังเกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น การป้องกันน้ำท่วม การประมง การผลักดันน้ำเค็มบริเวณปากแม่น้ำ การอุปโภคบริโภค การพักผ่อนหย่อนใจ และยังสามารถอำนวยประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเขื่อนเป็นอาคารโครงสร้างทางวิศวกรรมประเภทที่มีโอกาสพังทลายต่ำ แต่อย่างไรก็ตาม การออกแบบเขื่อนก็ต้องให้มีความถูกต้องตามหลักเกณฑ์ทางวิชาการ และปัจจัยด้านความปลอดภัยสูงสุด เพราะหากออกแบบไม่ดี เกิดการพังทลายลงมา ปริมาณน้ำจำนวนหลายพันล้านลูกบาศก์เมตร ที่เก็บกักไว้เหนือเขื่อน อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของราษฎร เอกชนและทางราชการได้อย่างใหญ่หลวง เขื่อน Srinagarind เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่เป็นหินทิ้งแกนดินเหนียว มีขนาดฐานกว้าง 586 เมตร สูง 140 เมตร ปริมาตรหินและดินที่ใช้ในการก่อสร้างตัวเขื่อน มีปริมาตรรวมกันมากกว่า 12 ล้านลูกบาศก์เมตรงานด้านความปลอดภัยของเขื่อนมีความสำคัญมาก การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จึงได้ตั้งหน่วยงานที่ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 โดยใช้ชื่อว่าฝ่ายบำรุงรักษาโยธา เพื่อให้รับผิดชอบงานด้านตรวจสอบความมั่นคง การบำรุงรักษา ซ่อมแซมเขื่อนและอาคารประกอบ โดยได้วางระเบียบปฏิบัติในด้านการตรวจสอบ และประเมินความปลอดภัยของเขื่อนเพื่อให้การดำเนินการด้านความปลอดภัยของเขื่อนทุกเขื่อนเป็นมาตรฐานเดียวกัน นอกจากนั้นในปีพุทธศักราช 2526 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยังได้จัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินความปลอดภัยของเขื่อนขึ้น ซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญในงานที่เกี่ยวข้องหลากหลายสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นด้านก่อสร้าง ด้านวิศวกรรมโยธา ด้านเครื่องกล ด้านไฟฟ้า โดยมีหน้าที่ตรวจสอบและประเมินความปลอดภัยของเขื่อน โดยกำหนดให้เขื่อนที่เพิ่งก่อสร้างแล้วเสร็จ และมีอายุใช้งานไม่เกิน 2 ปี ต้องตรวจสอบปีละ 2 ครั้ง ส่วนเขื่อนที่มีอายุใช้งานระหว่าง 2-5 ปี ให้ตรวจสอบปีละครั้ง และเขื่อนที่มีอายุใช้งานมากกว่า 5 ปี ให้ตรวจสอบทุกๆ 2 ปี หลังจากการตรวจสอบเขื่อนแล้วเสร็จ คณะกรรมการจะประเมินผล และทำสรุปรายงานให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการตามคำแนะนำในการปรับปรุงซ่อมแซมข้อบกพร่อง เพื่อให้มีความมั่นคงดังเดิมตามที่ออกแบบไว้ ฝ่ายบำรุงรักษาโยธาในฐานะเป็นหน่วยงานทางด้านวิชาการและบริการ งานด้านเทคนิค ได้กำหนดมาตรการและวิธีการปฏิบัติด้านความมั่นคงปลอดภัยของเขื่อน และให้ความร่วมมือในการดำเนินการด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบเขื่อนด้วยสายตา การตรวจสอบเขื่อนด้วยเครื่องมือวัด การวิเคราะห์และประเมินผล การออกแบบแก้ไขและปรับปรุงซ่อมแซม และการบำรุงรักษา โดยฝ่ายบำรุงรักษาโยธาได้พัฒนาวิธีการให้การดำเนินการมีประสิทธิภาพและทันสมัยขึ้นตลอดเวลา นอกจากนั้นในปัจจุบันยังได้นำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ในการตรวจสอบ เช่นอุปกรณ์บันทึกภาพใต้น้ำที่สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของยานจากบนบกให้ลงไปตรวจสอบสภาพโครงสร้างใต้น้ำบริเวณที่ลึกเกินความสามารถของนักดำน้ำจะลงไปตรวจสอบได้เป็นต้น นอกเหนือจากการตรวจสอบโดยฝ่ายบำรุงรักษาโยธาแล้ว ยังมีเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบเขื่อนเป็นประจำทั้งรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และราย3 เดือน จากการดำเนินการตรวจสอบและบำรุงรักษาเพื่อความปลอดภัยของเขื่อนอย่างมีระบบและต่อเนื่องตลอดมาทำให้มั่นใจได้ว่า เขื่อนทุกเขื่อนของกฟผ.จะมีความมั่นคงปลอดภัยในการใช้งานและมีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ท้ายน้ำของเขื่อนตลอดไป